AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันเปิดบ้านพบกับเชลซีเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านไบรตัน ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ หก เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบสอง ประตู เสียประตู สามสิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซีเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบแปด ประตู เสียประตู สามสิบเจ็ด ประตู มากันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งไบรตันลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก นัด อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนมี สี่สิบแปด คะแนน ชนะ สิบสอง เกม เสมอ สิบสอง เกม แพ้ สิบสอง เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบสี่ ประตู เสียประตู ห้าสิบแปด ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเชลซีลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก นัด อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ชนะ สิบหก เกม เสมอ เก้า เกม แพ้ สิบเอ็ด เกม ยิงประตูได้ เจ็ดสิบสาม ประตู เสียประตู หกสิบเอ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของไบรตัน ชนะ สอง ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซี ชนะ สาม ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของไบรตัน ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู เก้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเชลซี ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู เก้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของไบรตัน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเชลซี จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของไบรตัน จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของเชลซี จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เชลซีเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่เชลซีชนะไบรตันด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ